ไม่จำเป็นที่พระพุทธเจ้าจะท่องบำเพ็ญบารมี20 อสงไขยแสนกัปเพื่อมาหลอกลวงเรา ไม่จำเป็นเพราะว่ามันมีคนหลอกลวงเราอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วรวมทั้งตัวเราเอง คนที่หลอกลวงตัวเองมากที่สุดคือตัวเราเอง หลอกลวงอยู่ทุกวันว่ากูเนี่ยมี กูเนี่ยเป็นเจ้าของสิ่งนู้นสิ่งนี้รวมทั้งไอ้ตัวคู่นี้ด้วย กูแน่กว่าคนนู้นกูเหนือกว่าคนนี้หลอกอยู่ตลอดโกหกอยู่ตลอดบ้าอยู่ตลอด วิปลาสอยู่ตลอดบอดอยู่ตลอดแล้วไม่รู้ตัว พุทธเจ้าทำไมมาหลอกเราล่ะเพราะเราหลอกอยู่แล้วเราบ้าอยู่แล้วทำไมมาหลอกเราอีก เพราะฉะนั้น <coughs> ก็อาจจะเป็นเรื่อง น่าเศร้าสำหรับ คนที่ฟัง ธรรมของพระพุทธเจ้าแล้ว กลับ ไม่ได้ เห็นจริงตามนะ ก็เอาก็ไปฟังธรรมของคนอื่นเอาก็แล้วกันนะ ใครเขามีปัญญามากกว่าพระพุทธเจ้าก็ลองไปหามาสักคนนึงใครเขามีความกรุณามากกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ลองไปหามา แล้วก็นับถือเข้าไปกันแล้วกัน ต่อไป เป็นเรื่องก็สำคัญมากเหมือนกันปฐมราชสูตรว่าด้วยท้าวโลกบาลตรวจโลกโอ้ เรานับถือตอนนี้ก็ ท้าวเวสสุวรรณนะโอ้โหนับถือกันมาก บูชากันใหญ่โตยากจะรวย ก็ตะกี้ก็บอกไปแล้วรวยไม่ได้ยากอะไรคุณมีศรัทธาคุณก็รวยแล้ว ทรัพย์ของผู้ไม่มีศรัทธาย่อมมีเพื่อความชิบหายเท่านั้น จำใส่กะโหลกไว้ มีทรัพย์มากแค่ไหนถ้าไม่มีศรัทธาให้ ทรัพย์เหล่านั้นเราจะเข่นฆ่าตัวเองให้ชิบหายในชาตินี้ ชาติหน้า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 ต่อไปด้วยเอ้าเป็นยังไงเอ้า คุณมีเงินมาก <coughs> คุณจะเอาเงินไปทำอะไรคุณเป็นผู้ชายก็ต้องไปเที่ยวผู้หญิง เอาไปซื้อปืนซื้อรถ ซื้อเหล้าซื้อขี้หมาขี้หมูอะไรหรือหมั่นไส้ใครกูก็ยิงมันทิ้งซะเลย นี่ พุทธเจ้าก็ตรัสแล้วคนที่มีโภคทรัพย์มากที่จะไม่ประมาท ไม่มัวเมาไม่กำหนัดไม่ทำละเมิด ธรรมเนี่ยมีจำนวนน้อยแทบไม่มีเลย แต่คนที่ได้โภคทรัพย์มากแล้ว มัวเมาประมาทกำหนัดละเมิดธรรมมีเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้น ทรัพย์ของผู้ไม่มีศรัทธาก็มีเพื่อความ ชิบหายให้แก่ตัวเองและผู้อื่นแก่โลกเท่านั้น ปฐมราชสูตรภิกษุทั้งหลายในดิถีที่8แห่งปัก แรมหรือขึ้น8ค่ำพวกอมาตย์ผู้เป็น บริษัทหรือว่าบริวารของมหาราชทั้งสี่ สำรวจดูโลกนี้ก็สำรวจโลกมนุษย์นี่แหละว่าในหมู่มนุษย์มนุษย์ส่วนใหญ่ยังเป็นผู้เกื้อกูลมารดา เกื้อกูลบิดาเกื้อกูลสมณะเกื้อกูลพราหมณ์อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุลเข้าจำอุโบสถทำปฏิชาคระอุโบสถทำบุญทั้งหลายอยู่หรือไม่นี่ เขามาตรวจดูเขาไม่ได้มาตรวจดูว่ามีเงินเท่าไหร่มีลูกกี่คน เป็นตำแหน่งอะไรเลื่อนยศขึ้นมาหรือยังเขาไม่ได้มาตรวจอย่างนั้น เขามาตรวจดูว่า มนุษย์เนี่ยมันทำอะไรกันเนาะวันๆ ถ้าไปตรวจดูเจอใครว่าอ้าวตายโหง เขาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนี่ยโอ้โห เป็น VIP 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 เลยนะ บุคคลสำคัญของโลกเลยของเทวดาเลยนะ พระพุทธเจ้า ได้ ตรัสว่ายังไง มาตาปิตุอุปัฏฐานังพุทธดาราสสังฆโห อนากุลาจกัมมันตาเอตมังคลามุตตมังการบำรุงเลี้ยงดูมารดาและบิดา หนึ่งการสงเคราะห์บุตรและภรรยาหนึ่ง การงานทั้งหลายไม่คั่งค้างอากูลหนึ่ง ข้อเหล่านี้เป็นอุดมมงคลคือเป็นเหตุแห่งการเจริญประโยชน์ของชีวิตอันสูงสุดมงคลชีวิตก็นี่แหละ7อย่างเนี่ย เกื้อกูลมารดาเกื้อกูลบิดาเกื้อกูลสมณะเกื้อกูลพราหมณ์อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุลเข้าจำอุโบสถ ทำปฏิชาคระอุโบสถนะแล้วก็บุญ10อย่างให้มันบริบูรณ์ในชีวิตทำชีวิตให้เป็นที่ผลิตบุญ กุศล ได้ สร้างประโยชน์ตน และพลโลก เป็นผู้ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องไปหาความยิ่งใหญ่จากคนอื่นเขามาตั้งให้เรา จำใส่กะโหลกไว้ความยิ่งใหญ่เราสร้างเอง ความต่ำเตี้ยต่ำทรามเราก็สร้างเอง ในดิถีที่14แห่งปากพวกบุตรนะ อันนั้นมันอำมาตย์พวกบุตรของมหาราชทั้งสี่ สำรวจดูโลกนี้ว่าในหมู่มนุษย์มาเที่ยวโลกมนุษย์ มนุษย์ส่วนใหญ่ยังเป็นผู้เกื้อกูลมารดาเกื้อกูลบิดาเกื้อกูลสมณะเกื้อกูลพราหมณ์อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุลเข้าจำอุโบสถทำปฏิชาคระอุโบสถทำบุญทั้งหลายอยู่หรือไม่ ในวันอุโบสถ15ค่ำอีก หลายวันนะเนี่ย8ค่ำ4ค่ำ15ค่ำมหาราชทั้งสี่สำรวจดูโลกนี้ด้วยตนเองมา3พวกนะ พวกสุดท้ายนี่มหาราชเลยในหมู่มนุษย์ มนุษย์ส่วนใหญ่ยังเป็นผู้เกื้อกูลมารดาเกื้อกูลบิดาเกื้อกูลสมณะเกื้อกูลพราหมณ์อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุลเข้าจำอุโบสถธรรมปฏิชาคระอุโบสถทำบุญทั้งหลายอยู่หรือ มาตรวจ เราไม่ต้องไปทำอะไรให้มันอวดคนอื่นว่ากูแน่กูเก่งกูเหนือกว่าคนอื่นหรอกตื่นเช้ามาก็ไปกราบพ่อกราบแม่นี่ พ่อแม่นี่น้ำตาไหลดีใจตายโอ้ยเลี้ยงลูก มายากเข็ญเขา ยังมาเป็นลูกกตัญญูของเราเนาะ พ่อแม่ก็จะอายุยืนเราก็ยิ่งอายุยืนแล้วลูกเรามันก็จะทำอย่างนี้กับเราแหละ แต่ถ้าใครเกิดมาแล้วก็ด่าแม่ด่าพ่อตื่นเช้าขึ้นมาก็หาเรื่องทะเลาะกับพ่อกับแม่ก็เตรียมไปเจอพญายมได้เนาะ ถ้าในหมู่มนุษย์มนุษย์ส่วนน้อยเกื้อกูลมารดาเกื้อกูลบิดาเกื้อกูลสมณะเกื้อกูลพราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุลเข้าจำอุโบสถทำปฏิชาคระอุโบสถอุโบสถของผู้ตื่นอยู่นะ เดี๋ยวก็จะอธิบายทำบุญทั้งหลายอยู่มหาราชทั้งสี่ก็บอกเหตุนั้นๆแก่พวกเทพดาวดึงส์ดาวดึงส์เขาเหนือกว่า จาตุมหาราชิกา ผู้นั่งประชุมในสุธรรมาสภา สภานี้น่าไปนะไอ้สภามนุษย์นี่ด่ากันทั้งวันนี่ไม่น่ามาไม่น่าไป แต่สุธรรมาเขาแสดงธรรม ว่าท่านผู้ที่นิรทุกข์ทั้งหลายในหมู่มนุษย์มนุษย์ส่วนน้อยเป็นผู้เกื้อกูลมารดาเกื้อกูลบิดาเกื้อกูลสมณะเกื้อกูลพราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุลเข้าจำอุโบสถธรรมปฏิชาคระอุโบสถทำบุญทั้งหลายเพราะเหตุนั้น พวกท้าวดาวดึงส์นะ ก็เสียใจบ่นกันว่า หมู่เทพจักเสื่อม มนุษย์หมู่อสุระจักบริบูรณ์คนส่วนน้อยทำบุญ คนส่วนใหญ่ไม่ทำนี่ก็เสียใจนะ ซึ่งทุกวันนี้ก็น่าจะเสียใจจนไม่มีใจจะเสียแล้วนะ มันเลวสมบูรณ์แบบกันทั่วโลกเลย คุณไปเจอ เทวทูตคนสวยๆสาวๆอย่าไปนึกว่าดีนะอาจจะเอาไซยาไนด์ให้เรากินเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าในหมู่มนุษย์มนุษย์ส่วนใหญ่เอาส่วนใหญ่เลย100 คนก็สัก90เนี่ย เป็นผู้เกื้อกูลมารดาเกื้อกูลบิดาเกื้อกูลสมณะเกื้อกูลพราหมณ์อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุลเข้าจำอุโบสถทำปฏิชาคระอุโบสถทำบุญทั้งหลาย มหาราชทั้งสี่ก็บอกเหตุนั้นแก่พวกเทพดาวดึงส์ผู้นั่งประชุมกันในสุธรรมาสภาว่าผู้นิรทุกข์ทั้งหลายในหมู่มนุษย์มนุษย์ส่วนใหญ่ เป็นผู้เกื้อกูลมารดาเกื้อกูลบิดาเกื้อกูลสมณะเกื้อกูลพราหมณ์อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุลเข้าจำอุโบสถทำปฏิชาคระอุโบสถทำบุญทั้งหลายเพราะเหตุนั้น พวกเทพดาวดึงส์ก็ชื่นชมว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายหมู่เทพจักบริบูรณ์หมู่อสูรจักเสื่อมหมู่อสูรก็หมู่อบายภูมิ ปฐมราชสูตรจบ ตอนนี้เทวดาชั้นดาวดึงส์นั่งร้องไห้กันทั้งวันทั้งคืน ทำไมอ่ะมนุษย์ มันไม่เกื้อกูลมารดาไม่เกื้อกูลบิดา ไม่เกื้อกูลสมณะไม่เกื้อกูลพราหมณ์มันเย่อหยิ่งเบียดเบียน ข่มเหงดูหมิ่นต่อผู้ใหญ่ในสกุลไม่รู้จักหรอกอุโบสถเป็นยังไง มันรู้จักแต่ว่า มันจะไปดูคอนเสิร์ตที่ไหนจะไปตีกันที่ไหนจะไปฆ่ากันที่ไหนมันรู้จักไปอย่างนั้น เป็นเรื่องน่าสลดสังเวชเทวดาชั้นดาวดึงส์ก็นั่งร้องไห้เอานั่งร้องไห้เอา ทำยังไงเทวดาลงมาช่วยมนุษย์หน่อยเถอะ มันไม่รู้ว่ามันจะเป็นพ่อยังไงเป็นแม่ยังไงเป็นลูกยังไงเป็น พี่เป็นน้องยังไงเป็นผัวเป็นเมียกันยังไงเป็นเพื่อนยังไงมันไม่รู้ทั้งนั้นมันรู้แต่ว่ากูจะต้องโลภโกรธหลง ริษยาตนีแล้วก็ เอาประโยชน์ของกูเป็นที่ตั้ง ใครยังไงก็ช่างมันให้ตัวเราได้ก็แล้วกัน นี่ไล่ล่าสิ่งที่ ไม่ใช่ของตนจนลมหายใจสุดท้ายได้ความตายเป็นรางวัล หรือได้ บาป ทั้งหลายเป็นรางวัลนี่ น่าเศร้าจริงๆสัตว์โลก เกิดมาแล้วไม่รู้ว่า เราจะทำอะไร ก็เป็นทาสตัณหาไป ไม่ต้องทำอะไรเป็น ขี้ข้าตัณหามันสั่งให้ไป หาอะไรมาใส่ลูกตาก็ไปหามาหาอะไรมาใส่ จมูกก็ไปหาใส่หูก็ไปหามารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่น่าใกล้น่าพอใจ ในอรรถกถานี่ปฐมราชสูตร หรือว่าจตุมหาราชสูตร อำมาตย์ผู้เป็นบริวาร คือเป็นเทวดาฝ่ายรับใช้ของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ก็มาสำรวจดูโลกนี้ ได้ยินว่าในวัน8ค่ำท้าวสักกะเทวราชทรงบัญชาท้าวมหาราชทั้งสี่ว่า ท่านทั้งหลายวันนี้เป็นวัน8ค่ำวันพระนะพระย่อย ท่านทั้งหลายจงสำรวจดูมนุษยโลกแล้วจดเอาชื่อและโคตรของมนุษย์ที่ทำบุญมา ท่านอย่าไปนึกว่าท่านกิ๊กก๊อกนะ ถึงไม่มีชื่ออยู่ ในอะไรก็แล้วแต่ที่เขาว่าแน่ ที่เขาว่าเลิศว่าเยี่ยมไม่มีชื่ออยู่ในปริญญาบัตรไม่เป็นไรไร้สาระ นะไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรนะ แต่ชื่อของท่านเมื่อเวลาท่านใส่บาตรเวลาท่านเลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อเวลาท่านไหว้พระชื่อของท่านนั้นไปอยู่ ใน แผ่นทองคำของท้าวจตุโลกบาลภูมิใจพอแล้ว ท้าวสักกะเทวราชหัวหน้าใหญ่เขาสั่งท่านจงไปสำรวจดูมนุษยโลกแล้วจดเอาชื่อและโคตรของมนุษย์ที่ทำบุญมา ตื่นเช้ามาเราไหว้พระสมาทานศีลไตรสรณคมใส่บาตรเลี้ยงดูพ่อแม่โอ้ย ชื่อเราปรากฏเลย ใน แผ่นทองคำของท้าวมหาราชทั้งสี่ ท้าวมหาราชก็มีบริวารเยอะก็เลยสั่งบัญชาบริวารว่าไปเถิดท่านทั้งหลายจงสำรวจดูมนุษยโลก เขียนชื่อและโคตรของมนุษย์ที่ทำบุญลงในแผ่นทองคำแล้วนำมาเถิด บริวารก็ไปทำตามคำบัญชาพุทธเจ้าจึงได้กล่าวไว้อย่างนี้ อย่าไปนึกว่าล้อเล่นนะท่านผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายเกิดมาแล้ว ชื่อเช้าตื่นมากูก็ทำชั่วนะ <laughs> ได้เรื่องเลยนะเทวดาก็อยู่ใกล้ๆตัวท่านเยอะแยะ คำว่ามนุษย์ส่วนใหญ่นี่ก็ เป็นการเที่ยวตรวจตราดูของเทวดาเหล่านั้น จริงอยู่เทวดาทั้งหลายเมื่อตรวจตราอยู่อย่างนี้ชื่อว่าสำรวจดูโลกนี้ ก็ ถามดูที่ว่าเขาจำอุโบสถเนี่ยมีบ้างไหมอาตมา บวชใหม่ๆเมื่อปี1617อะไรนี่2116 17นี่โอ้คนนี่รักษาอุโบสถศีลเต็มศาลาวัดเลยนะแทบทุกวัดเลย 2566 ศาลาวัดต่างๆมีแต่เสา เต็มศาลาไม่มีคน จะไปรักษาอุโบสถ วัดไหนเกิดมีคนรักษาอุโบสถ เช่นวัดสว่างโพชัย ตำบลกู่ทองเชียงยืนมหาสารคามสุดยอดเลยนะแต่ก็ ชักจะน้อยกว่าเสาศาลาแล้วล่ะ ต่อก่อนเต็มศาลาปี54ไปอยู่นะ2554โอ้ยล้นศาลา คนมารักษาอุโบสถตอนนี้ ตายไปเกลี้ยง เหลือ ไม่เท่าไหร่แล้วล่ะ น่าเศร้าน่าเศร้าน่าเศร้าจริงๆอธิษฐานองค์อุโบสถเดือนละ8ครั้งนะ อะไรบ้างนะ8ค่ำ ขึ้น8ค่ำแรม8ค่ำ ก็2แล้วใช่ไหม ขึ้น14ค่ำแรม14ค่ำ ก็เป็น4 15ค่ำอีกอ่ะ15ค่ำก็เป็น6อ่ะ ขึ้นแรม15ค่ำและยังมี5ค่ำอีกนะ5ค่ำก็ได้ อธิบายว่า ทำปฏิชาคระอุโบสถอุโบสถธรรมดานี่8แต่ถ้าปฏิชาคระ หมายความว่าทำการปฏิบัติอุโบสถศีลอย่างระมัดระวังตื่นตื่นตื่น ไม่ลวกไม่สับเพร่าไม่ ให้ความเคารพสำคัญ ชนทั้งหลายเมื่อทำการปฏิบัติอุโบสถศีลอย่างระมัดระวังนั้นย่อม ทำด้วยการรับและการส่งในวันอุโบสถ4วัน ในกึ่งเดือนหนึ่ง คือเมื่อจะรับอุโบสถวัน5ค่ำ5ค่ำนี่ก็ รับได้นะ ก็ต้องรักษาในวัน4ค่ำแล้วก็ส่งในวัน6ค่ำรับก่อน
แจ้งข่าว ให้โยมทราบว่าปีนี้กฐินวัดเรา
1คือ 4 รักษา 5 ค่ำ ส่งวัน6ค่ำ
ที่กำหนดวัน
หรือ8ค่ำเนี่ย
ทอดกฐินสามัคคีก็
รับอุโบสถ
หลัง ออกพรรษาไปประมาณ
ก็ต้องรักษาใน7ค่ำแล้วส่งใน9ค่ำ
อาทิตย์หนึ่ง ก็จะกำหนดทอดวันที่ 5วันอาทิตย์ที่5 พฤศจิกายนนี้
หรือ 14 ค่ำก็เหมือนกัน 13 ค่ำ ก็รักษา
ใครสะดวกก็มาร่วม
14ค่ำก็รับ
ในงานกัน
ส่งก็วัน15 ค่ำหรือว่า
ทุกปีทุกปีที่เรา ร่วมกันทอด
จะรับวัน15ค่ำก็ต้องรักษา 14 ค่ำ
ก็เป็นบุญที่ได้มาว่าร่วมสร้างเจดีย์ปีนี้น่าจะ
ส่ง 1ค่ำ นี่เขาเรียกปฏิชาคาระ
เรียบร้อยแล้วล่ะ เสร็จเรียบ
มีใครทำบ้างเนี่ย
ร้อยแล้ว
มนุษย์ที่ไหนมีทำบ้างไหมเนี่ย
พอมันครบกำหนดสัญญาก็จะมา
ถ้าท่านทำท่านเป็น
สัญญาละ2 ปี
สุดยอดของยอดสุดของมนุษย์ของ
แล้วก็เหลือจะมา ตกแต่งภายใน
เทวดาชั้นดาวดึงส์
อะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ปรับภูมิทัศน์
ชั้น จาตุมหาราชิกาเลย
ให้สวยงามขึ้นปูกระเบื้อง
ท่านไม่ต้องไปเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในโลกมนุษย์นี่หรอกไอ้นี่มันจิ๊บจ้อยคนบ้าทั้งหลายมันชอบเป็นใหญ่กัน
ทางเดิน ต่างไฟนี่ก็จบแล้วแล้วก็เหลือแต่งานที่จะ
ท่านไปเป็นใหญ่ในเทวดาเลย
ทำพิธีฉลองบรรจุพระธาตุ
ด้วยการรักษาอุโบสถ วันเดียวนี่แหละตื่นเช้ามาเอาน้ำบ้วนปาก
ที่เป็นสมน้ำหนักวันนี้ก็จะเอาไปไว้ข้างใน
ตอนไหนอะ
ตามพิธี
ตอนแสงอรุณขึ้นข้าพเจ้าขอสมาทานอุโบสถศีลที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ตลอดวันหนึ่งและคืนหนึ่ง
โบราณ นิมนต์พระไว้ 40 กว่ารูปเลยล่ะ ไปทาง ที่ประธานเก่าอาจจะมีมาร่วมคงจะเยอะอยู่มาสัก
เสร็จ ได้บันทึกชื่อ
นู่นเลยหลังปีใหม่ไปแล้วเขาว่ากันอีกทีนึง
ชื่ออะไรอ่ะ
ก็มา ก็แจ้งให้โยมทราบ
ชื่อคุณอุโบสถ
เพื่อ
นามสกุล
ถ้ามีเวลา
พรหมจรรย์แน่
หรือกำลังศรัทธามาร่วมกัน
บันทึกไปเลย ใส่
ต้อนรับแขกเหรื่อที่อยากจะมาทานอาหาร
แผ่นทองคำคำว่าทำบุญทั้งหลายก็คือมนุษย์ทั้งหลายทำบุญมีประการต่างๆมีการถึงสรณะมอบชีวิตให้แก่พระรัตนตรัยสรณะมันแปลว่า
ทำบุญร่วมกันก็ทำมาทุกปีทุกปี ปีนี้ก็คงจะ เป็นปีสุดท้ายของการสร้างเจดีย์โยมแจ้งให้โยมได้ทราบ
กำจัดเบียดเบียนซึ่งทุกภัยและกิเลสหรือว่าแปลว่าที่พึ่งก็ได้
และอีกงานหนึ่งที่ มีโยมหลายท่าน
รับนิจศีลก็คือศีลห้าสมาทานนิจศีล
ชวนอาตมา ว่าเราสร้างเจดีย์เนี่ย
ต้องกล่าววาจานะ
ตั้งชื่อไว้ว่าเป็นสุวรรณปฏิมากะเจดีย์
บูชาด้วยดอกไม้ ในพระรัตนตรัยฟังธรรม
เป็นชื่อของ เจดีย์ที่ศรีลังกา
จุดไฟตามประทีปพันดวงและสร้างวิหารเป็นต้นนี่เรียกว่าทำบุญทั้งหลาย
ทรง ของที่ศรีลังกา ที่องค์ใหญ่ มาก
เทวดาเหล่านั้นสำรวจดูอย่างนี้ก็เขียนชื่อและโคตรของมนุษย์ผู้ทำบุญลงในแผ่นทองแล้ว
อยู่เมือง อนารัตระ ซึ่งเป็นเมืองของ
นำมาถวายท้าวมหาราชทั้งสี่
ยุค อยุธยา
ขออนุโมทนา
อยุธยา
ที่ท่าน
รัตน
ได้ทำบุญแล้วไปมีชื่อ
ต้น อยุธยาสร้างขึ้นอยู่นู้นนะ
อยู่ในแผ่นทอง
ก่อนพุทธศาสนา
ของ เทวดาทั้งหลายนะ
สมัยนั้น
แผ่นทองนะไม่ใช่แผ่น
สร้างขึ้นก็อยากจะไปดูของจริง
ขี้หมาที่ไหนนะไม่ใช่แผ่นอิฐนะ
ของจริงที่สุวรรณปฏิเจดีย์องค์ใหญ่สวยงามมากเป็น
คำที่ว่าพวกบุตรของท้าวจตุโลกบาล
หน้าเป็นตาของ
สำรวจดู ก็เหมือนกัน
คนเมือง
ในวัน
จีนกลางหรือว่าต่างชา ที่ไป
สำคัญเนี่ยนะ
ไหว้ บูชาไปบูชา
ภิกษุทั้งหลายถ้ามนุษย์ส่วนน้อยหมายความว่าพวกอำมาตย์ที่เป็นบริวารท้าวมหาราชเข้ามายังคามนิคมราชธานีเทวดา
ที่ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับพุทธศาสนาอยู่หลายๆอย่างนะก็ จะ พาญาติโยมไป
ที่อาศัยอยู่ตามคามนิคมราชธานีทราบว่าอำมาตย์ของท้าวมหาราชผู้ยิ่งใหญ่มาแล้วว่ากันง่ายๆใครอะเสนาบดีมาแล้วรัฐมนตรีมาแล้ว
นะ ก็มีค่าใช้จ่ายนะ ไปประมาณ 6 วัน 6 วัน ก็หลังจากทอดกฐินเสร็จนะก็คิดถึงประมาณนั้นนะถ้าโยมใครมีศรัทธาก็หาเรื่องนี้
ก็ไอ้พวกข้าราชการทั้งหลายผู้ว่า
โยมศีล นะ
ในอำเภอก็ต้องมาต้อนรับใช่ไหมล่ะ
อยู่ในไลน์ใน กลุ่มลูกศิษย์เขาโพสต์เขาอะไรกันอยู่
เหมือนกัน ทราบว่าอำมาตย์ของท้าวมหาราชมาแล้วก็ถือเครื่องบรรณาการมายังอำมาตย์
มี การเดินทางตั้งแต่วันนั้นทอดกฐินเสร็จบ้านเรานะ
เทวดาเหล่านั้น
ไป
ก็รับเครื่องบรรณาการแล้วถามการทำบุญของมนุษย์ว่าท่านผู้นี้ละทุกข์ทั้งหลายมนุษย์จำนวนมากยังเกื้อ่กูลมารดาบิดาอยู่หรือ
ที่ลังกาไปดู ต้นโพ ที ตอนมาจากกิ่งที่
ถามไปเรื่อยๆเทวดาประจำคามนิคมราชธานีรายงานว่า
พุทธเจ้าไปนั่งประทับตรัสรู้จากอินเดียนะพระนาง
ใช่แล้วท่านผู้นี้ละทุกข์ในหมู่บ้านนี้คนโน้นคนโน้นยังทำบุญอยู่ก็จดชื่อและโคตรของมนุษย์เหล่านั้นไว้แล้วไปในที่อื่นต่อไป
ภิกษุณี รุ่นสุดท้ายนั่นแหละ อัญเชิญมาที่จังหวัดลังกาเขาหวงแหนมาก เป็นต้
อย่าทำเป็นเรื่อง
นไม่สวยหรอกต้นงอตอนเป็นไม้ตอนนะแต่บอกว่าเป็น
หัวล่อเยาะโอ้ย หลอกกันหรือเปล่าเนี่ยเทวดาเขาจะมายังไงเขาเหม็นมนุษย์จะตายโอ้โห
เป็น สิ่งที่มีสำคัญยิ่งของคนลังกา
คนมีบุญ
จนเขา
หอมไปทั่วโลกหอม
ทำเป็นเสาทองคำค้ำนะโยมไปดูนะ
ทั่วลมด้วย
จริงไหม
คุณมีบุญหรือเปล่า
ก่อนที่จะไปก็ต้องสแกนเหมือนเราเข้าไปใน
แต่ถ้าคุณมีบาป อย่าว่าแต่
สนามบินอย่างนั้นนะสแกน
อุจจาระยังเหม็นน้อยกว่าคุณเลยนะ
สิ่งแปลกปลอมเข้าไป เราจะไปไหว้ไปบูชาเนี่ยเขาไม่ให้ไปไหว้ยกมือไหว้อย่างเดียว
พวกสัตว์นรกมันยังไม่อยากให้คุณไปอยู่กับมันเลย
เอาผ้าไปวางก็รีบลงเลยอย่างนี้นะเขาไม่ให้ไปจุดธูปจุดเทียน
นะ ในวัน
อธิษฐานกล่าว
14 ค่ำบุตรท้าวมหาราชทั้งสี่ก็ถือเอาแผ่นทองนั่นแหละสำรวจดูจดชื่อและโคตรเอาไว้
น้ำหอมไปฉีดไปพ่นไม่มีหรอกเขาหวงแหนไว้แต่ว่ากราบไหว้แล้วก็
15ค่ำก็ท้าวมหาราชมาจดชื่อเอง
เป็นอย่างดี มีตำรวจมีอะไรเขาเป็นอย่างดีนี่จึงเป็น
ถ้าได้รู้ว่ามนุษย์ส่วนน้อย
ต้นโพที่สำคัญยิ่งมีอยู่ 3 ต้นเท่านั้นแหละนะ
ทำบุญหรือว่ามนุษย์ส่วนใหญ่
ต้นหนึ่งก็คือต้นที่พุทธคยา
ทำบุญตามจำนวนแผ่นทอง
นี่อันนี้เป็นงอกมาต้นที่ 4แล้ว
ก็ โอ้ ถ้ามนุษย์ส่วนน้อยทำบุญก็เศร้าโศกเสียใจนะ
ที่พุทธคยาศรีลังกาไออินเดียนะ
ถ้ามนุษย์ส่วนมากทำบุญก็ดีใจ
อีกต้นหนึ่งก็คือต้นนางตะโพอยู่โน่นเมืองสาวัตถี
คำว่าพวกเทพดาวดึงส์
ที่
ก็อาศัยเทพบุตร 33องค์ผู้เกิดครั้งแรกเลยเรียกว่า
เอาเพชรไปปลูก ท่านพระอานนท์สารีบุตร ที่จะสาวัตถีอีกต้นหนึ่งต้นที่2ก็คือที่นี่แหละนะนอกนั้นก็เป็นต้นล้านหลานเหลนต่อกันมาไม่ใช่ต้นที่สำคัญ
ดาวดึงส์แปลว่า 33 ทำไมเขาเสียใจถ้ามีมนุษย์ทำบุญน้อย
เหมือนสมัย
เพราะว่า
พุทธกาลที่กำหนดไว้นะ
ท่านผู้เจริญทั้งหลายหมู่เทพจักเสื่อมเพราะว่าเทพบุตรใหม่ๆไม่ปรากฏ
แล้วก็มีหลายๆที่ นั้นก็แจ้งให้โยมทราบถ้าใครจะไปก็ เตรียมตัว
หมู่เทพก็จะตายไปตายไปเทวนครกว้างยาวประมาณ10,000
ติดต่อนะว่า จำนวนจำกัดนะ ราคา
โยชน์
มีค่าใช้จ่าย
อันน่าลื่นลมก็จะว่างเปล่าโอ้
30,000 กว่าบาทนะ
ตายแล้วเนาะ
ระยะ
เหมือนกับวัดในประเทศไทยนี่ว่างเยอะมากนะสมัยอาตมา
ประชาการบิน ไปลงที่ โคลัมโบเป็นเมืองหลวงเก่าแล้วก็
บวชนี่ มีพระ
วิ่งไปเมืองโบราณเนาะก็ไปจบที่
2516 ประมาณ 600,000 กว่าในพรรษา
เมืองหลวงปัจจุบันคือเมืองแคนดี้แล้วก็ไหว้พระเขี้ยวแก้ว
ตอนนี้ 2566 เหลือสัก 200,000 กว่าละมั้ง
ซึ่งเป็นพระเขี้ยว เป็นฟันของพระพุทธเจ้า
เศร้า
ยังเหลืออยู่ในโลกเลยนะยังมีอยู่
มีแต่วัดล้างพระไม่มีบวช
ไม่ใช่ที่
ทำไมอ่ะ
เป็นส่วนอื่นที่ตามหลักฐานอะไรต่างๆนะก็มีพระเขี้ยวแก้วสมบัติผู้ว่าเมือง
ไม่เห็นค่าของบุญ ไปเห็นค่าของกามพวกกามนี่มันอร่อยต้องแย่งกัน
ที่ก็มีวั ตถุสำคัญยิ่งทางพุทธศาสนา
ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้หมู่อสูรก็คืออบายภูมิสี่จักเต็มแน่นพวกดาวดึงส์เทพชั้นนี้ก็เสียใจว่า
ที่มี สามารถ ได้เข้าไปกราบไหว้ได้ไปเห็นใกล้ๆบางคนชาวไทยเราถือว่าโชคดี
เราจะไม่ได้เล่นนักสัตว์ท่ามกลางหมู่เทพในเทวนครที่เคยเต็มแน่นนี้
มาให้เกียรติมาก ก็มีนิสัยใจคออนุโมทนาตรงนี้ก็อาจจะเป็นเมือง
แล้ว
ไม่ใหญ่เป็นเกาะนะก็ญาติโยมไป
โอ้ตาย
ถ้าใครสนใจก็
ในหมื่นโยชน์ในเทวนครมีเทวดากระหล่อมกระแหลม
เป็นเกาะ เมือง ดีนะ
นะแต่ในมนุษย์ในสัตว์นรก
พระคุณเจ้าพิจารณาเห็นแล้วนะกันนะ
โอ้ยอะไรกันนี่ สัตว์นรกแน่นเหมือนกับแป้งยัดอยู่ในธนานโอ้ยอะไรกัน
เอสังฆาโยนิโสปิณฑาปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายาธรรมทายะนะมันดนายะอวิภูสนายา
ท่านอย่าได้ไปแน่นในนั้นเลยนะ ไม่ดีเลย
ยาวะเมวะสมาสกายาสัจฉิกิจายะปนายาปิหิงสุปรติยา
อยู่ไอ้ที่ว่างๆดีกว่า นะ ไปอยู่ในสวรรค์ว่างๆกันดี พระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้วท้าวสักกะ
อุทา ยาเนโทรานันจะเวทานังอภิหันธามินวันตเรนะ
จอมเทพนะ ก็หมายความว่าในเวลาที่พระผู้มีพระเจ้าเนี่ยบำเพ็ญบารมีเป็นโพธิสัตว์เป็นท้าวสักกะ
ยะสเปสานิ ยาตราจะเมภวิสติอารักขตาจะภาสุวิหารโรชาต
เทวราชนะ ก็
ิ เชิญโยมรับอาหารกัน
เมื่อจะปลูกใจคือเตือนให้รู้สึก ก็จะตักเตือนนะ คำว่าและตลอดปาติหาริยปักอะไรอะ ตลอดปาติหาริยปัก อุโบสถพิเศษมากเลยอุโบสถปาฏิหาริย์ อธิบายว่าอุโบสถที่รักษาติดต่อกันตลอด3 เดือน ภายในพรรษาชื่อว่าปาฏิหาริยปักขะอุโบสถ นี่3 เดือนเต็มเลย ถ้าไม่สามารถจะรักษาได้ตลอด3 เดือนก็
สร้างขึ้นก็อยากจะไปดูของจริง
รักษาประจำตลอดเดือนหนึ่งในระหว่างวันปวารณาทั้งสองบ้าง
ของจริงที่สุวรรณมานิกเจดีย์องค์ใหญ่สวยงามมากเป็น
ปวารณามันมี2 วัน นะ
หน้าเป็นตาของ
วันปวารณาแรกแรกนะ
คนเมือง
เมื่อไม่สามารถ
ศรีลังกาหรือว่าต่างชาติ
จะรักษาอุโบสถประจำตลอดเดือนหนึ่งได้
ที่ไป
ทุกวันเลยนะเดือนหนึ่ง
ไหว้ บูชาเจดีย์ต่างๆที่เขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสิ่งที่
อุโบสถที่รักษาประจำกึ่งเดือนก็ยังได้ตั้งแต่วันปวารณาแรกบ้างก็ชื่อว่า
เกี่ยวเนื่องกับพุทธศาสนามีหลายๆอย่าง
ปาฏิหาริยปักขะอุโบสถเหมือนกันเพราะมันมีการจำพรรษา
ก็ จะ พาญาติโยมไปนะ
แรกพรรษาหลังนะ
ก็มีค่าใช้จ่ายนะ
ก็เล
ไปประมาณ6 วัน
ยสามารถที่จะรักษาได้3
6 วัน
เดือนก็ได้4 เดือนก็ได้นะ
ก็หลังจากทอดกฐินเสร็จไปสักอาทิตย์หนึ่งประมาณนั้นนะถ้าโยม
แต่ถ้าไม่สามารถก็เอา 15 วันทุกวันนะรักษาทุกวันเรียกว่าปาฏิหาริย
ไหนมีศรัทธาก็หารายละเอียดจากโยมสุขศรี
ปักขะอุโบสถเหมือนอย่างนางอุตรา
เห็นในไลน์ในไลน์กลุ่มลูกศิษย์เขาเห็นเขาโพสต์เขาอะไรกันอยู่
รักษา 15 วัน
มี
ก็
การเดินทางก็หลังทำกฐินเสร็จวัดเรานะ
ได้ ปาฏิหาริย์เหมือนกันทำบุญทุกวัน
ไป ที่ลังกาไปดู
รักษาอุโบสถทุกวันไม่เอา ไม่ไป
ต้นโพ
รักษาผัวไม่ไปรักษากามไม่เอามารักษาพระรัตนตรัยรักษาบุญ เราลองคิดดูสิว่าวันวันหนึ่งเรา เอาแต่ไปรักษากาม ไปคอยดูสามีไปคอย ดูภรรยาไปคอยดูทรัพย์ไปคอยกินอาหารอร่อยอร่อย กับวันหนึ่งมาไหว้พระสวดมนต์สมาทานไตรสนาคมศีลห้าศีลอุโบสถ ฟังธรรมแล้วก็แผ่เมตตาอุทิศกุศล รับ ใช้พระรัตนตรัยรักษาบุญไว้กับตัวเรา อันไหนมันจะเท่กว่ากัน อยาก เท่ก็ <coughs> แบบไหนก็เอาวันๆก็ต้องไปส่องกระจกแต่งหน้าดูที่เราหน้าจะต้องสวยเอาไฝตรงนี้มันขึ้นมาแล้วไอ้ กระตรงนี้มาแล้วต้องไปผ่าตัด ไปนู่นเกาหลีนู่น จะเอายังไงดีเนาะ ก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะ คำว่าประกอบด้วยองค์8ก็คือ ศีล8ข้อ ศีล8แต่ว่าต้องมากำหนดวันนะ กำหนดวันจึงจะเป็นอุโบสถศีล8รักษาได้ทุกวันนั่นแหละ สมาทานได้ทุกวัน คำว่าแม้ผู้ใดพึงเป็นเช่นดังข้าพเจ้าก็หมายความว่าสัตว์แม้ใดพึงเป็นเช่นเรา ก็ <coughs> พระโพธิสัตว์เป็นท้าวสักกะ ก็รักษาอุโบสถ เล่ากันว่าท้าวสักกะทราบคุณของอุโบสถมีประการดังกล่าวแล้วจึงละสมบัติในเทวโลกไปรักษาอุโบสถเดือนละ8วัน ขนาดท้าวสักกะเขายังไม่เอาความสุขอันเป็นทิพย์เลิศเลออย่างไรเขายังมารักษาอุโบสถ8วันแล้วคุณล่ะแล้วท่านล่ะแล้วท่านผู้ ยิ่งใหญ่เป็นมนุษย์สเปโตไม่เอาบ้างเหรอ วันๆไปรักษาอะไรเนี่ย รักษา อัตภาพของตนอุปทานขันธ์ห้าอันเป็นที่รัก ต้องแต่งให้มันสวยเช้งไปหมดเอา จะได้ไปอยู่ในนรก ง่ายๆขึ้น นะ อีกนัยหนึ่งคำว่าแม้ผู้ใดพึงเป็นเช่นดังข้าพเจ้า ก็หมายความว่าสัตว์แม้ใดพึงเป็นเช่นเราก็คือพึงปรารถนาเพื่อจะได้รับมหาสมบัติเป็นท้าวสักกะเทวราชก็จงรักษาอุโบสถนะ อธิบายว่าบุคคลสามารถจะได้รับสักกะสมบัติได้ด้วยอุโบสถกรรมอย่างนี้ เป็น ท้าวสักกะพระอินทร์นี่ไม่ได้ยากอะไรรักษาอุโบสถเป็นนายกรัฐมนตรีนี่ยุ่งตายห่าเลยนะยากจริงๆเลยอย่าไปเป็นมันเลยให้เขาเป็นกันไปเถอะเราไม่เอาเราเป็น สักกะท้าวสักกะดีกว่าเนาะ ท้าวสักกะเขาจะมีคุณสมบัติอยู่7อย่าง เรา ไปเอามาบ้างก็ได้ เอาทั้งครบ7อย่างหรือเอาอย่าง2อย่างก็ได้อะไรบ้างล่ะ มาตาเปติพรังชันตุง กุเลเชธาปจายินัง สันหังสกิลาสัมภาสัง เปสุเนยาปหายินัง มัชเชลาวินเยยุตตัง สัจจังโกธาภิพุงนรัง ตังเวเดวาตาวติงสา อาหุสาปุริโสอิติ ผู้ที่เลี้ยงดูมารดาบิดาหนึ่ง ผู้ประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลหนึ่ง ผู้เจรจาถ้อยคำไพเราะอ่อนหวานหนึ่ง ผู้เว้นจากคำหย่อออกจากคำยุยงส่อเสียดหนึ่ง ผู้กำจัด ความตระหนี่หนึ่งพูดคำจริงหนึ่ง เมื่อความโกรธเกิดขึ้นครอบงำไว้ได้หนึ่งเหล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ย่อมเรียก ผู้นี้ว่าเป็นสัตบุรุษ คนดีแท้จริงดังนี้นี่อยากเป็น <coughs> ท้าวสักกะก็เอาคุณสมบัติ7ข้อนี้มา ประพฤติมา กระทำก็ได้เป็นท้าวสมบัติท้าว สักกะแล้วเพราะว่าท้าวสักกะ เขาประพฤติอย่างนี้แหละจึงได้เป็นท้าวสักกะ